เจอแล้วเผยโฉมเมียไชยาที่แท้ผู้จัดการส่วนตัวอยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปีภรรยาไชยา มิตรชัยเป็นชาวกทม.แต่ย้ายไปอยู่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นกัลดากร น้อยวัดอยู่กินกันมากว่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีเผยเป็นทั้งคนติดตามและผู้จัดการส่วนตัวให้กับลูกทุ่งดังที่คนนอกไม่มีใครรู้ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวคนหนึ่งทราบว่านายไชยาสมบูรณ์หรือไชยา มิตรชัยเอพระเอกลิเกดารานักแสดงชื่อดังมีภรรยาชื่อนางสาวพจนานาหรือแดงปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นนางสาวกัลดากรน้อยวัดอายุ สี่สิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับแปดสี่สอง หมู่ สิบสอง ตำบลลำตาเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีบุตรกับพระเอกไชยาสองคนคนแรกชื่อนางสาวพรพัชนกสมบูรณ์แป้งปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีและนายชุติพันธ์สมบูรณ์แชมป์อายุ ยี่สิบสอง ปีในทะเบียนราษฎร์ชื่อมารดาพจนาชื่อบิดาเสมา สำหรับการอยู่กินครั้งแรกไม่เป็นที่เปิดเผยและได้อยู่กินกันมาประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีเดิมทีภรรยาของไชยาเป็นชาวกรุงเทพมหานครส่วนแม่ยายของไชยาเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสียชีวิตแล้วและพ่อของนางสาวพจนาเสียชีวิตก่อนมารดาจากนั้นภรรยาของไชยามิตรชัยก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากที่ไม่มีการเปิดเผยทั้งภรรยาและลูกมานานกว่า ยี่สิบ ปีโดยภรรยาของไชยาก็เป็นคนติดตามและเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่คนนอกวงการหรือไม่ใช่คนในครอบครัวจะไม่มีใครทราบเพราะทางนางวงเดือนมารดาของไชยาจะไม่ปริปากให้ทุกคนทราบแม้กระทั่งการไม่ให้นักข่าวได้รับรู้ตลอดมา